ยินดีต้อนรับสู่ Unique Auto ช่องที่คุณสามารถไว้วางใจได้ในการรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดจากทั่วทุกมุมโลก ที่นี่เรานำเสนอข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับรถยนต์ใหม่ทุกรุ่น ตั้งแต่สมรรถนะความสะดวกสบายดีไซน์ไปจนถึงเทคโนโลยีขั้นสูงหากคุณเป็นคนรักรถหรือกำลังมองหารถคันต่อไปของคุณ คุณมาถูกที่แล้ว วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับรถ SUV ที่ได้รับการจับตามองมากที่สุดในปีหน้า นั่นก็คือ Toyota RAV สี่ ปี สองพันยี่สิบหก รถรุ่นนี้มีชื่อเสียงมายาวนานในด้านความน่าเชื่อถือ ความอเนกประสงค์และนวัตกรรมและในปี สองพันยี่สิบหก นี้ RAV สี่ ได้รับการปรับโฉมใหม่ที่ผสมผสานเทคโนโลยีอัจฉริยะเข้ากับดีไซน์ที่ทันสมัยและสมรรถนะที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นโตโยต้ายังคงผลักดันขีดจำกัดของรถ SUV ขนาดกลางและ RAV สี่ รุ่นใหม่นี้ถือเป็นการยกระดับในหลายด้าน เริ่มจากดีไซน์ภายนอก RAV สี่ ปี สองพันยี่สิบหก มาในรูปลักษณ์ที่โฉบเฉี่ยวและดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ด้านหน้ารถได้รับการออกแบบกระจังหน้ารูปทรงใหม่ที่ผสานเข้ากับไฟหน้าเลดแบบบางเฉียบเส้นสายตัวถังดูแข็งแกร่งพร้อมความลู่ลมช่วยลดแรงต้านอากาศ รายละเอียดเล็กๆ อย่างฝากระโปรงหน้าที่ถูกออกแบบใหม่ สีตัวถังแบบทูโทนและชิ้นส่วนตกแต่งสีดำเงาทำให้รถดูโดดเด่นยิ่งขึ้น ด้านท้ายของรถมีไฟท้ายเลดแบบต่อเนื่องพร้อมสปอยเลอร์หลังที่เสริมความทันสมัยอย่างลงตัว ในด้านขุมพลัง RAV สี่ ปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมตัวเลือกหลากหลายที่ตอบสนองต่อทุกความต้องการ รุ่นมาตรฐานใช้เครื่องยนต์เบนซิน สองจุดห้า ลิตร สี่ สูบพร้อมเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดให้สมดุลทั้งพละกำลังและประหยัดน้ำมัน สำหรับผู้ที่ใส่ใจเรื่องสิ่งแวดล้อมก็ยังมีรุ่นไฮบริดและปลั๊กอินไฮบริดหรือรุ่น Prime ให้เลือกใช้เช่นเคยระบบไฮบริดถูกพัฒนาให้ขับขี่นุ่มนวลขึ้น และประหยัดน้ำมันได้มากยิ่งขึ้น รุ่น Prime ได้รับการปรับปรุงในเรื่องระยะทางขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้า และระบบจัดการแบตเตอรี่เพื่อความสะดวกในการใช้งานประจำวันโดยไม่ลดทอนสมรรถนะ เมื่อเข้าสู่ภายในห้องโดยสารคุณจะสัมผัสได้ถึงความพรีเมียมและการออกแบบที่ทันสมัยมากขึ้นโตโยต้าให้ความสำคัญกับการจัดวางอุปกรณ์ การเลือกวัสดุคุณภาพสูงและการเชื่อมโยงเทคโนโลยีเข้ากับการใช้งานจริง เบาะนั่งออกแบบใหม่ให้รองรับสรีระได้ดียิ่งขึ้น พร้อมระบบทำความร้อนและระบายอากาศในเบาะคู่หน้า ส่วนเบาะหลังมีพื้นที่วางขาที่กว้างขวางขึ้น พร้อมช่องแอร์แยกเฉพาะผู้โดยสารด้านหลัง สำหรับคนที่ชอบความโดดเด่นก็มีภายในห้องโดยสารแบบทูโทนให้เลือก โดยเฉพาะแบบสีเหลืองดำที่ดูหรูหราและมีเอกลักษณ์ เทคโนโลยีเป็นหัวใจหลักของ RAV สี่ รุ่นนี้ โดยมาพร้อมหน้าจอโค้งดิจิทัลขนาดใหญ่ที่รวมทั้งแผงหน้าปัดและหน้าจออินโฟเทนเมนต์ไว้ในจอเดียว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่าน โอ ที เอ ผู้ช่วยเสียงของ Toyota ก็ฉลาดขึ้นเข้าใจคำสั่งได้ดีและตอบสนองได้รวดเร็ว มีแท่นชาร์จไร้สายพอร์ต ยู เอส บี-C หอลายจุด และระบบเครื่องเสียงระดับพรีเมียมจาก เจ บี แอล ในเรื่องของความปลอดภัยโตโยต้ายังมาพร้อมชุดระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense สามจุดศูนย์ ที่ติดตั้งเป็นมาตรฐานในทุกรุ่นย่อย ประกอบด้วยระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนจุดอับสายตา และฟีเจอร์ใหม่อย่าง Proactive Driving Assist ที่ช่วยประคองพวงมาลัยและเบรกในบางสถานการณ์ขณะขับขี่ด้วยความเร็วต่ำ ด้านการขับขี่ RAV สี่ รุ่นใหม่มีการปรับช่วงล่างและพวงมาลัยให้ตอบสนองดีขึ้น แม้จะไม่ได้เป็น SUV สายสปอร์ตโดยตรงแต่ความนุ่มนวลและความมั่นใจในการเข้าโค้งถูกปรับให้ดียิ่งขึ้น รุ่นไฮบริดได้เปรียบในเรื่องจุดศูนย์ถ่วงต่ำทำให้ทรงตัวได้ดีขณะขับขี่ด้วยความเร็วสูง รุ่น Prime ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าขับเคลื่อนล้อหลังทำให้ตอบสนองได้ทันใจและยึดเกาะถนนดีเยี่ยมแม้ในสภาพถนนลื่น อีกหนึ่งจุดที่ได้รับการปรับปรุงคือเรื่องของเสียงรบกวนโตโยต้าเพิ่มวัสดุเก็บเสียงและออกแบบซีลประตูใหม่ทำให้ภายในห้องโดยสารเงียบขึ้นอย่างชัดเจน ขณะขับทางไกลบนทางด่วนก็ให้ความรู้สึกสบายและผ่อนคลายมากขึ้น พื้นที่เก็บสัมภาระยังคงเป็นจุดแข็งของ RAV สี่ เบาะหลังสามารถพับได้เกือบเรียบ และมีช่องเปิดฝากระโปรงท้ายที่กว้างทำให้ขนของขนาดใหญ่ได้สะดวกยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังเพิ่มช่องเก็บของเล็กๆ ภายในห้องโดยสารเพื่อให้ผู้ใช้สามารถจัดระเบียบของใช้ประจำวันได้ง่ายดาย ด้านความประหยัดน้ำมันรุ่นไฮบริดทำอัตราสิ้นเปลืองได้เฉลี่ยประมาณ สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตร ในขณะที่รุ่น Plug-in Hybrid วิ่งด้วยไฟฟ้าเพียงอย่างเดียวได้มากกว่า หกสิบ กิโลเมตร ก่อนสลับเป็นโหมดไฮบริดเหมาะสำหรับผู้ที่เดินทางในเมืองเป็นประจำและต้องการลดการใช้เชื้อเพลิง ในเรื่องขององค์การบำรุงรักษาโตโยต้ายังคงมีชื่อเสียงในเรื่องความทนทาน ค่าบำรุงรักษาไม่แพงและมีศูนย์บริการที่ครอบคลุมทั่วประเทศ ทำให้เจ้าของสามารถอุ่นใจในการใช้งานระยะยาว โดยรวมแล้ว Toyota RAV สี่ ปี สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่แค่การปรับโฉมธรรมดาแต่มันคือการยกระดับสู่อนาคตรถรุ่นนี้ผสมผสานความทันสมัยเทคโนโลยีล่าสุดสมรรถนะที่พัฒนาแล้วและความสะดวกสบายไว้ในคันเดียว หากคุณกำลังมองหา SUV ที่เชื่อถือได้ขับขี่ดีและตอบโจทย์การใช้งานในทุกมิติ RAV สี่ รุ่นใหม่นี้คือทางเลือกที่คุณไม่ควรมองข้าม นี่คือ Unique Auto ที่จะพาคุณไปสัมผัสโลกยานยนต์แห่งอนาคต ทีละคันอย่างลึกซึ้ง ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้หรือเห็นว่ามีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องของเราเพื่อรับชมรีวิวรถรุ่นใหม่ๆก่อนใคร